สวัสดีค่ะ ป้ากำไลกลับมาแล้ว 2-3 วันนี้มีงานตลอดพอดีเพิ่งจะว่างตอนนี้เอง วันนี้ก็เพิ่งกลับจากประชุมนะคะเนี่ย เมื่อวานก็ไปทำงานกองทุนหมู่บ้าน วานซืนก็ไปอบรมคณะกรรมการเลือกตั้ง มาคุยต่อค่ะ <laughs> วันก่อนค้างอยู่เรื่องที่ว่าลุงฝรั่งแกเจ็บท้อง แกไม่สบายนะคะ เจ็บท้อง เจ็บ เรียกว่าหลอดอาหารดีกว่านะคะ แกเจ็บแล้วหมอนัดแกไปวันนั้น หมอนัดแกบ่ายโมงครึ่งของบ้านแกนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมืดดึกสักหน่อย แกกลับมา แกก็ไม่ยอมข้อความมาบอกหรือโทรมาบอก แต่ก่อนไปคุยกันไว้แล้วไงว่า ไปหาหมอเสร็จแล้ว โทรกลับมานะ แต่ตอนแกกลับมา โดยเวลาที่มันต่างนะ แกคงเข้าใจแล้วว่าเราอะน่าจะหลับแล้ว แกเลยไม่อยากกวน <laughs> แต่เราอะตื่นเช้า เอ้าไม่เห็นบอกเลยเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งข้อความไปหาแกว่า เป็นไงมั่งหมอบอกว่าไงไม่เห็นบอกกันมั่งเลย แกก็เลยโทรกลับมางุมงุมสลึมสลือมาเลยล่ะตีหนึ่งของแกนะคะ แกก็บอกว่าหมอแยกกล่องลงไปแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหามะเร็งว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกแกว่าห้ามเป็นมะเร็ง <laughs> ห้ามตาย <laughs> เพราะว่าแต่วันเนี้ยหมอก็นัดแกอีก ไปทำ TC สแกนหรือ CT สแกนอะไรสักอย่างนี่แหละ TC สแกนมั้งตอน 2:30 ของแกก็มืดของเราอยู่ดีแกก็บอกเอานะเดี๋ยวแกไปตรวจแล้ว แกก็จะกลับมาบอก ก็ยังถามแกว่าแล้วไปยังไงขับรถไหวไหมแกก็บอกว่าถ้าฝนไม่ตกอ่ะแกจะเดินไปเพราะโรงพยาบาลกับบ้านแกมันไม่ไกลแต่ถ้าฝนตกก็จำเป็นจะต้องขับรถไปเนาะ ระหว่างนี้ก็ได้แต่รอผลเนี่ยไปตรวจอะไรมาก็ต้องรอผล พูดถึงการช่วงเวลาที่รอผลเนี่ย ตัวป้ากำไลเองเนี่ย เคยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหลายครั้ง การรอช่วงเวลาที่รอเนี่ย โอ้โห มันก็ลุ้นเนาะ ลุ้นว่าจะเป็นไงมั่ง จะอะไรยังไง แต่ก็เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรักษา ให้สุดความสามารถนั่นแหละ ถ้ามันไม่ไหวแล้ว ก็โอเคทำใจมัน แต่ตอนนี้ลุ้นก่อน <laughs> รักษาก่อน ถ้าป่วย ถ้าเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ต้องรักษา <sighs> เอาหน่อยฝากช่องหน่อยนะคะ ฝากช่อง YouTube หน่อย กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ <laughs> อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไอ้วิดีโอนี่ก็ส่ง ทำไมส่งไปให้ลุงไม่ได้อะ ทำไมไม่เข้าใจ เกิดเร็วไปเปล่าเนี่ย เกิดเร็วไป ไม่ทันสมัย หรือเรียนรู้ช้าไป ทำไมส่งวิดีโอไม่ได้อะ เล่าให้แกฟังว่าเนี่ยทำ YouTube แล้วนะ แต่ทำไมส่งวิดีโอไปให้ดูไม่ได้ แกก็บอกว่าไม่ต้องกังวล ค่อยๆเรียนรู้ไป ก็จะพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ